สวัสดีค่ะทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอเป็นยังไงกันบ้างคะสบายดีกันไหม วันนี้เราก็จะมา เตือนสำหรับ ไลฟ์สด ทาง YouTube นะ ในการพูดเตือนหรือแชร์เกี่ยวกับนโยบายของ YouTube โปรด พูดความจริงนะถ้าทุกคนอยากจะแชร์กฎนโยบายของ YouTube ให้เพื่อนๆทุกคนได้รับข่าวสารข้อมูล ขอให้ทุกคนแชร์ข้อมูลจริง จาก YouTube ไม่งั้น YouTube จะแบนคุณนะเพราะ YouTube เขาก็มีช่องของ YouTube อยู่แล้ว คือ youtubecreator นะพิมพ์ภาษาอังกฤษเข้าไปว่า youtubecreator แล้วเข้าไปติดตามของช่อง YouTube ได้เลยเวลา YouTube เขาอัปเดตอะไรพนักงานของ YouTube จะมาทำคลิป สั้นๆ 3 นาที 4 นาที อัปเดตให้พวกคุณได้รับรู้ แต่จะเป็นภาษาอังกฤษนะ ไม่ใช่ภาษาไทยตรงนี้ แล้ว เขาจะมาอัปเดตและวิธีการทำให้พวกคุณอยู่เสมอถ้าเขามีการอัปเดต ไม่ว่าจะเป็น AdSense ไม่ว่าจะเป็นของ YouTube ไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สด คลิป ช็อต ตัวนี้ ไม่มีโฆษณาคั่นนะทุกคนพิมพ์เข้าไปคำว่า youtubecreator นะ ตัวนี้ถ้าใครอยากจะแชร์นโยบายหรือกฎต่างๆของ YouTube ขอให้คุณแชร์ในข้อมูลที่เป็นจริง ถ้าไม่เป็นจริง YouTube จะแบนช่องคุณแล้วทำให้ช่องคุณดับไปได้ ถ้าเขาแค่เตือนคุณคือลบคลิปของคุณออกนะ ถ้าเขาเตือนคุณแล้ว คุณยังไม่แก้ไขคุณยังไม่ลบออก เขาจะทำให้ช่องคุณเป็นช่องดำทันทีนี้คือเรื่องจริงไม่ได้ขู่ไม่ได้แบบพูด เพื่อมาให้ทุกคน มาติดตามนะ แชร์ไว้ให้เป็นข้อมูลให้กับทุกคนนะ ตรงนี้ที่จะมาพูดถึงคือ ไลฟ์สด ในการไลฟ์สดนี้ YouTube ได้ออกกฎมาอยู่แล้วในการไลฟ์สดของ YouTube YouTube ไม่ชอบให้ไลฟ์สดแบบยาวๆ YouTube จะให้ไลฟ์ สดแค่ 1-2 ชั่วโมงเท่านั้นแต่ถ้าเป็นไปได้ ควรชั่วโมงเดียว ไม่ต้อง2ชั่วโมงไม่ต้อง3ชั่วโมงแต่ถ้าเลือกที่จะไลฟ์สดทางช่องแอปของ YouTube แต่ถ้าว่า แอปอื่นไม่รู้ YouTube ไม่สนับสนุนอยู่แล้วนะYouTube เขาไม่ได้สนับสนุนอยู่แล้วไลฟ์ทางแอปอื่นอย่างเงี้ย แต่ก็สามารถที่จะไลฟ์ได้แต่ YouTube ไม่ชอบตรงที่ว่า ทำเป็นไลฟ์สดแบบเป็นยาวๆ เพื่อหวังที่จะเก็บเอาชั่วโมง ตรงนี้มันคือกลโกงนะ เข้าไปอ่านในนโยบายของกฎ YouTube ให้ดีๆ เขามีข้อสอบคอร์สให้คุณทำเลยค่ะ ที่เกี่ยวกับ live stream อะค่ะ คุณจะรู้ว่า เขาถามอะไรคุณมั่ง แล้วคำตอบที่ถูกต้องมันคืออะไรนะ ตรงนี้ ในการไลฟ์สดทางแอป YouTube แนะนำให้ไลฟ์1ชั่วโมงถึง2ชั่วโมงเท่านั้น ถ้า3ชั่วโมง YouTube จะเริ่มเข้ามาตรวจสอบนะ สังเกตได้ง่ายๆ ถ้าเกิดว่า ในการไลฟ์ของเรามันติดๆขัดๆ แล้วเกิดมีการหมุน นะ หมุนไม่หยุด ให้ไปเช็คดู เสถียรของเน็ตว่า เน็ตมันเสถียรให้เราไหมถ้าเน็ตมันเสถียรมันยังโอเค นั่นแสดงว่า YouTube เข้ามาทำการตรวจสอบว่าคุณคุยอะไรกัน นะ พอเสร็จ ไม่ทำอะไรผิด คอมเมนต์ไม่มีผิด ไม่มีการแลกบ้านนะ ไม่มีการแลกทรัพย์ เขาก็จะคืนไลฟ์สดให้เราไม่เกิน5นาที แต่ถ้าใครเกิน5นาที ให้รีบลงไลฟ์ทันทีนะ ให้รีบกดลงไลฟ์ทันที ไม่ต้องลบไลฟ์ออก ให้รีบกดลงไลฟ์ทันที ถ้าเกิดว่า ในกรณีที่ มันเป็นช่องดำๆนะคะทุกคน ไม่มีหมุนแล้วเป็นช่องดำแต่เหมือนกับว่า เฮ้ยมันยังเหมือนแบบมันยังไลฟ์ต่อได้นะ เดี๋ยวรอก่อน ให้รีบลงทันทีนะ ให้คุณรีบลงทันที อย่ารอนะ อย่ารอให้คุณรีบลงทันที นั่นแสดงว่า ในช่องของคุณอะคุยอะไรกันที่แบบเกี่ยวกับการแลกทรัพย์นะ ตรงนี้ แล้วก็จะมีอีกกรณีหนึ่งคือ เพื่อนที่คอมเมนต์เนี่ยแหละนะเขาเข้ามาฟังเขาเหมือนกับว่าอุ๊ยคุณพูดแลกทรัพย์กันอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขากดรายงานนะ พอกดรายงานเสร็จ YouTube เข้ามาตรวจสอบ กว่าที่ YouTube จะเข้ามาตรวจสอบได้ก็ต่อเมื่อมีคนกดรายงานนะ เขาถึงจะเข้ามาตรวจสอบแล้วก็ที่เข้ามาตรวจสอบคนเยอะอะไรอย่างเงี้ยคุยอะไรกันขายของกันไหมคุยเกี่ยวกับอาวุธกันไหม อบายมุขกันไหมอะไรอย่างนี้นะคะที่เขาเข้ามาตรวจสอบก็สังเกตดูให้ดีนะคะใครที่ชอบ ไลฟ์สด live stream ทางแอปของ YouTube เนาะแต่ถ้าไลฟ์ทางอื่นนะคะYouTube จะเข้ามาตรวจสอบยากเพราะว่า คุณไลฟ์ทางแอปอื่นอย่างเงี้ย นะ Yes honey ลูกก็มาวนอยู่ด้วยนะคะตรงนี้นะคะรถก็ถึงอยากจะมาเล่ามาแชร์ให้ทุกคนได้ รับรู้ให้ทุกคนได้รับฟังในการ ไลฟ์สดสังเกตนะคะช่องใหญ่ๆที่เป็นอาจารย์สอนนะเขาจะไลฟ์สดอย่างมาก ไม่เกิน1ชั่วโมงนะเขาจะอยู่40-50นาทีอย่างเงี้ยเขาจะไม่ไลฟ์ถึง1ชั่วโมงแล้วจะไลฟ์ไม่เกิน1ชั่วโมงเพราะว่าเขารู้กฎมาดีนะ ถ้าเกิดว่าแบรนด์มันก็แบรนด์เขาเต็มๆนะคะตรงนี้ เขาก็จะไลฟ์สดแค่นั้นนะมาทักทายมาแนะนำมาทำคลิปที่มีสาระให้กับผู้คนแล้วเขาก็ไปนะ ถ้าใครอยากจะมาชมคลิปมันก็มีความยาวไม่ถึงชั่วโมงหรือแค่1ชั่วโมงเขาก็สามารถที่จะทนอยู่ได้เพราะเขาต้องการความรู้ต้องการข้อมูลใช่ไหม ตรงนี้แหละ นะถ้าเราไลฟ์แบบ1ชั่วโมง2ชั่วโมงอย่างเงี้ยแน่นอนอะถ้าเพื่อนไม่มาทันไลฟ์อะยังไงก็ไม่มีใครมาดูให้คุณหรอกนอกจากเพื่อนที่แบบว่าเขาจริงใจแล้วเขาแบบ มาดูแล้วเขาเพย์ให้คุณอย่างเงี้ยนะ ตรงเนี้ยแล้วเวลาคุยกันในไลฟ์สดอะพยายามอย่าคุยเรื่องการแลกทรัพย์ ถึงคุณจะมีบอกว่ามีบ้านเล็กบ้านใหญ่บ้านน้อยไปหมดตามกลับอันเนี้ยผิดแน่นอนนะคะในการคุยของคุณนะคุณต้องหลีกเลี่ยงนะคะถ้าคุณไม่หลีกเลี่ยงคุณไลฟ์สดคุณก็จะโดนอยู่แบบเนี้ยคนที่ไปคอมเมนต์อะไม่โดนนะ โดนคนที่เป็นเจ้าของบ้านนะคะเพราะว่าเจ้าของบ้านพูดออกมาใช่ไหมเจ้าของบ้าน เป็นคนโปรโมทใช่ไหมถ้าเจ้าของบ้านไม่โปรโมทปุ๊บ คนคอมเมนต์ก็ไม่กล้าคอมเมนต์ใช่ไหม ตรงเนี้ย เราสามารถที่จะบอกว่าเพื่อนคนนี้ดีนะอะไรอย่างเงี้ย ไอ เราก็หลีกเลี่ยงการตามกลับ บ้านแลกทรัพย์แลกบ้านนะคะเราหลีกเลี่ยงเราหลีกเลี่ยงได้เราหลีกเลี่ยงเวลาเราพูดขึ้นปุ๊บเราขึ้นไลฟ์ปุ๊บ เราคุยถามแลกเปลี่ยนกันเลยค่ะแลกเปลี่ยนกฎ YouTube นะคะถ้าคุณอยากรู้อ่ะกฎนโยบาย YouTube อ่ะคุณถามแลกเปลี่ยนกันเลยค่ะตรงเนี้ยคุณจะไม่ผิดนะคะ แต่ถ้าคุณแบบมาคุยแบบทักทายสัพเพเหระเขาไม่ค่อยชอบนะคะ YouTube เขาจะชอบแบบในการแลกเปลี่ยนนะของกฎ YouTube ในการแบบแชร์นะ เล่าแชร์ถามไถ่กันตรงเนี้ยเขาจะชอบ เขาจะชอบในข้อมูลแบบนี้เพื่อจะทำเป็นหนังยาวได้นะ เพื่อที่เพื่อนจะได้เข้ามาติดตามเรามาชมเราเนาะ แล้วคนที่เข้ามาชมเนี่ยเขาจะได้ไม่กดรายงานเราไม่กด report เราแต่ถ้ากด report มั่วๆก็โดนเหมือนกันนะคะเรียกว่าพวกมือบอนเนาะกด report มั่วๆพอ YouTube ตรวจสอบไปแล้วมันไม่เป็นความจริงช่องคุณนะคะจะโดนนะ ตรงนั้นนะคะก็ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นมันก็จะถึงตัวนะคะในการ ทำช่อง YouTube มันก็ให้ทั้งคุณและโทษคุณนะถ้าคุณทำไม่ดีมันก็ให้ โทษคุณนะถ้าคุณทำดีมันก็จะให้คุณแค่นั้นเองนะวันนี้ก็มาบอกเล่ามาแชร์ให้เพื่อนๆพี่น้องชาวยูทูบเบอร์มือใหม่ทุกคนได้รับรู้จะเชื่อก็เชื่อนะคะไม่เชื่อก็ไปหาอ่านดูเอาก็แล้วกันว่ามันเป็นจริงอย่างที่แชร์ไหมมันเป็นจริงอย่างที่พูดไหมนะคะ ตรงนี้เนาะในการแชร์ในการพูดเกี่ยวกับ YouTube เนาะต้องพูดความจริงนะคะต้องแชร์ความจริงคนที่เขามารับประโยชน์ไปเขามาเอาประโยชน์ไปเขามาฟัง เขาก็ได้รับประโยชน์แล้วก็นำไปทำตามแบบถูกต้องอันนี้เราก็ได้ทั้งบุญได้ทั้งเพื่อนนะคะทุกคนตรงนี้ ถ้าแชร์แบบผิดๆก็ไม่มีใครอยากฟังไม่มีใครอยากเข้ามาดูใช่ไหมใครอยากทำแบบนั้นมั่งนะคะหวังเรียกวิวหวังเรียกชั่วโมงหวังเรียกเอาเพื่อนพอแชร์ไปแล้วเล่าไปแล้วมันไม่เป็นความจริงเขาก็มาหาคุณแค่รอบเดียวแค่นั้นแหละเขาไม่มาหาคุณบ่อยหรอกนะคะคุณก็ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นแหละหลังจากนั้นคุณก็ไม่ได้ใจเพื่อนอีกเลยจริงปะตรงนี้นะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะไปแล้วนะคะทุกคนอุ๊ยเจอผู้ชายจูงหมามาด้วยเมลิน่า บ๊ายบายนะคะทุกคน